โครงการฉ่อย Journey กับ กกพ.ได้จัดงานแสดงสดฉ่อยมินิคอนเสิร์ต ณ วัดยางพระอารามหลวง แขวงสวนหลวง กรุงเทพมหานคร โดยเป็นความร่วมมือระหว่างโครงการ Life ดี ดี Market องค์การตลาด กระทรวงมหาดไทย และโครงการฉ่อย Journey กับ กกพ.ภายในงาน โครงการได้มีการจัดแสดงชุดนิทรรศการ การบรรยายให้ความรู้ และการตอบคำถามชิงรางวัลของที่ระลึกจากโครงการ เพื่อสื่อสารสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับภารกิจ อำนาจหน้าที่ในการกำกับกิจการพลังงานของกกพ.โดยได้รับเกียรติจากคุณสมยศ ภูลขวัญ รักษาการหัวหน้าหมวดประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมการเรียนรู้ ฝ่ายสื่อสาร และประชาสัมพันธ์องค์การ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รับหน้าที่เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้
วิธีการประหยัดค่าไฟท่านจะทำยังไง ทำไงครับ ปิดไฟทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะลูก
ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ครับ
ล้างแอร์ปีละสองครั้งค่ะ แล้วก็การรีดผ้าต้องรีดจากผ้าผ้าบางก่อนแล้วค่อยไปผ้าหนา
ในส่วนของบิลค่าไฟที่ผมนำมาวันนี้ มีส่วนสำคัญอะไรบ้าง ค่า เอฟ ที ค่า เอฟ ที ถูกต้องครับ เอาของรางวัลให้คุณพี่ไปเลยครับ กกพย่อมาจากอะไร
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
โอ้โห ถูกต้องมากครับ เก่งมาก
นอกจากนั้นผู้เข้าร่วมยังได้รับชมการแสดงมินิคอนเสิร์ตฉ่อย Journey กับ กกพ.นำเสนอโดยเก่งทัชยะ นักร้อง นักแสดง ผู้ผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมไทยเข้ากับความทันสมัย แม่ศรีนวลขำอาจ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และชาวคณะหวังเต๊ะ ทั้งนี้การแสดงฉ่อยมินิคอนเสิร์ตได้บอกเล่าสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับภารกิจและบทบาทหน้าที่กกพ.ในแง่ที่ว่าประชาชนได้รับประโยชน์อย่างไรในการมีหน่วยงานกกพ.คอยกำกับดูแลกิจการไฟฟ้าผ่านบทกลอนและเรื่องราวที่เข้าใจง่ายสร้างเสียงหัวเราะและความสนุกสนานเข้าถึงกลุ่มผู้ร่วมงานได้ทุกเพศทุกวัย
มาดูโชว์วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ได้เจอพี่เก่งด้วย
วันนี้นะครับตั้งใจมาดูฉ่อยโดยเฉพาะเลยครับ รู้ว่ามีโชว์วันนี้เพราะว่าติดตามจาก เฟซบุ๊ก ครับ
ชอบพี่เก่งมากเลยครับ ก็ร้องเพลงเพราะดีครับ
มาดูฉ่อยวันนี้สนุกมากๆเลย ได้พบกับแม่ศรีนวลด้วยนะ คณะหวังเต้ซึ่งติดตามมาตั้งแต่เด็กแล้ว ปลื้มใจคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่า สุดยอดเลย นอกเหนือจากที่ได้ได้รับความบันเทิงแล้วนะครับ ได้รับรู้เรื่องของพลังงานสะอาดต่างๆด้วยนะ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปรับชมงานแสดงสดฉ่อยมินิคอนเสิร์ตครั้งที่ หนึ่ง ได้ที่ Facebook ฉ่อย Journey กับ กกพ.